เอาละค่ะ ห้วงเวลาแห่งความน่ากลัวกลับมาแล้วนะคะกับ Beauty Today ค่ะ อุ้ยตายละ <laughs> ผิดนะคะ วันนี้ไม่ใช่ปอบหยิบแต่ว่าเป็นผีเม้ยนะคะ ใครที่ประทับใจบทบาทนะคะ แต่วันนี้ก็อยากจะแต่งตัวแบบนี้แต่งหน้าแบบนี้ไปฮาโลวีนค่ะ เป็นสวยแบบไทยๆแบบผีๆกันนะคะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วคุณผู้ชมคะแอบกระซิบนิดนึงมีเทคนิคเก๋ๆมาฝากด้วยทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ พบกับอาจารย์เอ็มและแขกรับเชิญพิเศษของเราอีกหนึ่งท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ให้พี่ปุ๋ยเผยดีกว่าว่าเธอผู้นี้เราคุ้นหน้านะคะ
แตนแตน
ให้ดูในโบชัวก่อน
ความเป็นมาของเธอ
<laughs>
นี่
1 2 3
คุณวรภามงคลประเสริฐ
ค่ะ
ผู้อยู่ในโบโช MTI นะคะสามหน้านี้คือคนเดียวกัน
จริงหรือเปล่า
คนเดียวกัน
ใช้มาหลายปีแล้วไม่เลิกสักทีนึง
คนเดียวกัน
ยังขายได้อยู่
ให้ดู3ภาพนั่นคือเป็นภาพที่สเต็ปไหนเป็นอะไรบ้างคะ
before ค่ะ
อันนี้
เรื่อย
ปกติ
แก้ไขรูปหน้า
แก้ไขแล้วนะคะกดดูแก้ไขแล้วนะคะ
แล้วก็
อันสุดท้ายแต่งแล้วดูสวยแต่งได้สวยได้อีกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมแต่ว่าวันนี้ก็จะมาในอีกลุคหนึ่งใช่ไหมคะ
วันนี้ก็ in trend ค่ะ เป็นอยากเป็นคนดัง
ใช่ไหมหลายคนก็แบบเห็นแล้วก็ประทับใจในบทบาทแต่ไม่คิดว่าถ้าเราจะแต่งเพราะว่าตอนนี้ดังจริงๆผีเม้ยแต่ถ้าจะแต่งให้เนียนให้เก๋ให้สมกับเป็นแฟนของ Beauty Today มันต้องมีเทคนิคใช่ไหมคะอาจารย์ขาวกับมี
และ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้นฉบับที่แต่งคุณชุดาภาจริงๆ
เอาจริงๆเหรอคะอ๋ออาจารย์แต่ง
ครับผม
ตัวจริงใช่ที่แต่งคุณชุดาภาจริงๆมา
เมยจริงๆด้วย นั่นวันนี้ล่ะค่ะ
ครับ
เลย
ตัวจริงเสียงจริงมาที่นี่แล้วคุณผู้ชมไม่ควรพลาดทีเดียวนะคะ
รายการเรามีแต่ของจริงนะคะ
อ๋อ
นี่ตอนตาย
อุปกรณ์จะต้องมีอะไรแตกต่างจากวันทั่วๆไปไหมคะ
อ๋อแน่ละค่ะ เพราะว่าคงต้องต่าง
เป็นเอฟเฟกต์หน่อย
ต่างกันนิดนึงเพราะว่าวันที่เป็นเอฟเฟกต์จริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นอุปกรณ์ของเอฟเฟกต์โดยตรง
นะคะ ค่ะ ที่ทำเป็นชิ้นสำเร็จมา
เป็นชิ้น
เป็นชิ้นโฟมขึ้น
แล้ว
แต่นี้เราทำ
มาครับ
ค่ะ
ที่บ้านเราก็มีวิธี
ถ้าเกิดเป็นทำที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีวิธีแบบว่าอ่ะของ
อ๋อ ค่ะ adapt เอา
ถูกๆ adapt เอาอะไรเงี้ย
เห็นอยู่หลายอย่างทีเดียวอย่างเช่นอะไรบ้างคะวันนี้
เช่น
เช่นจะมีเจลาตินหรือว่าเยลลี่
เจลาติน เยลลี่เยลลี่นั่นแหละ
อ๋อเจลลี่ผงๆที่ผสมน้ำเนาะ
ใช
ใช่ครั่บ
เป็นวุ้นอะไรพวกนี้
ครับหลังจากนั้นก็ จะมีอ่ะ
ค่ะ
หลอดเนี้ย สำหรับใช้ทำเล็บ
เล็บ
ครับผมก็คือเอามาตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำ
ติ
ที่ทำจากหลอดเนี่ย
นี่เป็นตัวอย่าง
ไม่ทำจากหลอด
สำเร็จรูป
นี่นะคะวางไว้นิดนึง
พ่นสีใช่ป่ะ
นี่คือเล็บเมยนะคะ
ใช่ครับทำจากหลอด
เล็บเมยจากหลอด หลอดดูดกาแฟนี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะ
ครับผม
เนาะ
แต่ในหนังก็จะใช้วิธี
อะคริลิก
อะคริลิกใช้
มา
ใช่
หลอดใช
ต่อเล็บจริง
ใช่
่
ครับ
ๆอันนี้ถุงน่องหรือเปล่าคะ
ถุงน่องครับ
เอาหัวล้าน
ถุงน่องก็ใช้ด้วย
ทำหัวล้าน
โดนหม่อมบัวเงิน
อีตรงแผลนี่แหละสงสัยมากว่าแผลเนี่ยทำยังไงเละเทะอะไรอย่างนี้
วันนั้นก็คือปกติ คือจะใช้ โฟมอะครับชิ้นโฟมที่เพราะว่ามันมี
ค่ะ
continue อยู่แล้ว
อ๋อต้องแผลเหมือนเดิมเดะ
ใช่
ตำแหน่งเดิม
ใช่ไหมคะ
ครับตำแหน่งทุกอย่าง
ทุกอย่างเท่า
แต่
เป็นเหมือน
เดิม
สำหรับแบบบ้านๆวันนี้ใช้อะไรแทนคะ
เดิม แต่สำหรับ บ้านๆก็คือจะเป็นเจลาตินแล้วก็
เจลาติน สำลีเนี่ยนะ
สำลี
สำลี
เริ่มจาก
ถึงเวลา จาก
หัวล้าน
หัวล้านก่อนนะครับ
คราวที่แล้วได้ดูไปของผู้ชาย
ที่เราตัดขาออกเราใช้ตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ของผู้ชายติดไปแล้วอันนี้ติดผู้หญิงให้ดูบ้าง
มาดู
ขอย้ำนะคะว่าถุงน่องที่ยังไม่ได้ใช้
ที่ยกกด
ไม่ได้ใช้ นะคะ
ถ้าใช้แล้วก็ตัวใครตัวมัน
ต้องช่วยด้วยนะคะเวลา
ก็สวมเลยนะคะให้มาถึงไหล่
อ่า
แบบ
ผม
กับช่างต้องช่วยกันนะครับ
แบบต้องช่วยด้วยค่ะ
อ่า
แบบต้องรู้งานนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันส่วนที่เหลือก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวว่า
นะคะ
มี
เดี๋ยวก็มีผม
อ๋อแล้วก็เดี๋ยว
เพราะยังมีผมต่อ
เรา
เอาแต่
ไป
ไม่แหลม
ว่า
ก็
หัวล้าน
เป็นเจลาตินนะฮะเจลาตินที่ผสมไปแล้ว
มาดูกัน ค่ะ
ก็คือ
เจลาตินนี่คือผสมกับน้ำอุ่น
ใช้น้ำ
อ๋อแล้วมันก็จะหนืดหนืดเยิ้มเยิ้ม
หนืดหนืดนิด
นี่นะคะ
ขั้นแรกเราก็ลงทิ้งไว้ก่อนที่หน้า
เดี๋ยวดูนะคะ ใช้ผู้กันเนี่ยที่มีเนี่ยใช่ไหมคะ
ผู้กันก็ได้หรือว่าสำลี
ค่ะ
ฟองน้ำก็ได้นะครับ
ร้อน
<laughs>
ยังรู้สึกอยู่เหรอ
ที่เราลงไว้ก่อนเพราะว่าเราจะให้ สำลีติดกับผิวหน้านะครับ
ในขั้นตอนนี้คือเรายังไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องสีสันอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมผิวจริงๆไปก่อนเลย
ผิว ไม่ต้องเลยครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เจลาตินนะคะแปะนี่ไม่ต้องเนียนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเนียนฮะ
เน้นยุยี่
ใช่ครับผมเพราะว่าแต่งเป็นผีคือเราไม่ต้องการเนียบนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ยิ่งเยินเท่าไหร่ยิ่งดี
อ๋อมาดูขั้นตอนต่อไปที่มือของอาจารย์นี่เลยนะคะ
แล้วก็
สำลี
สำล
สำลีนะคีรับก็ดึง
ฉีกมานิดๆพอ
ฉีกมาเป็นชิ้นนะฮะ
ค่ะนี่นะคะ
นะครับชิ้นนึงแล้วจุ่
แล้วก็จุ่มเลยเหรอคะ
มนิดนึง
นิดนึงก่อน
เพราะว่าให้มันมีความชื้นนิดนึงครับ
ค่ะ
แล้วก็
ก็
เติม
อ๋อ
ง่ายที่สุด
คือที่เราทาเจลาตินไว้ก่อนเพราะว่าให้มันหนืดไว้อยู่ที่หน้าแล้วครับ
ค่ะแล้วก็แปะไปเลย
แปะไปเลย
มันจะเหมือนกับว่าแทนประหนึ่งแทนเนื้อยุ่ยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ที่มันเป็นแผลเป็นอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะมีรอยเจลาตินที่เหลืออันนี้ไม่ต้องจุ่มแล้วนะคะแปะได้เลยเพราะเจลาตินมันจะค่อนข้างแห้งช้าใช่ไหมคะ
ครับผม แปะได้เลยฮะ ใช่ครับผมก็คือมันจะมีเวลาเซตตัวของมันอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
จำไว้แต่งฮาโลวีนนะฮะ
ค่ะ
ง่ายๆ
ลองดูนะคะเพราะเชื่อเลยว่าแบบจะต้องดูเหมือนแบบโอ้ช่างเอฟเฟกต์มาเองเลยเนาะ
จากนั้นเราก็จะลงเจลาตินทับอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเราจะใช้ฟองน้ำเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้
ใช้ฟองน้ำ
พู่กัน
กัน
ผู้กัน
เนี่ยมันจะติด
ติดสำลีแล้วเนาะอ่ะ
สำลีออกมา
อ่า
เดี๋ยวให้อาจารย์เอ็มแนะนำนิดนึงบางคนอาจจะแปะนานไปหน่อยเจลาตินเนี่ยมันแห้งแล้วเริ่มหนืดต้องทำยังไงคะ
เราใช้น้ำร้อนนะครับแช่ลงไปได้ฮะแล้ว
ค่ะ เอาถ้วยแช่ลงไปเนาะอย่าเติม
ใช่
อ่า
น้ำร้อน
ครับผม
อย่าเติม
นะคะ
แต่ถ้าเกิดใครไม่มีหาเจลาตินไม่ได้
ค่ะ
ใช้ไข่ขาวก็ได้นะครับ
เหรอ
ไข่ขาวเหมือนกัน
อ๋อ
คราวนี้มาดูนะคะว่าใช้ฟองน้ำแปะลง
ครับ
เรือนหน่อยคือทับตัวของสำลีไปอีกใช่ไหมคะ
ทับตัวสำลีอีกชั้น
เพื่ออะไรคะอาจารย์คะ
เพื่อให้สำลีเนี่ย
แนบเหรอคะ
แนบกับผิวหน้าแล้วก็
อ๋อ
มันจะมี texture ของมันนะครับ
คือถ้าถ่ายหนังก็ใช้ต้นทุนสูงก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็น professional แต่อันนี้คือ
ค่ะ วันเดียว
เป็นแบบสมัครเล่นไง
ค่ะ ไข่ขาวหรือเจลาตินนะคะแล้วสำลี
เออไข่ขาวเจลาตินใช้กันได้ไข่แดง
ครับผม
เคลือบสำลีลงไปให้มันแบบลูบไปกับเนื้อเรานะคะ
แต่ดูแค่นี้ก็พอเห็นข่าวแล้วค่ะว่ามีความเละ
ว่า จากนี้ก็คือต้องรอแป๊บหนึ่งเพื่อให้
ก็รอ คือรอแห้งเจลาตินเซ็ตตัว
อ่าใช้ไดร์นะคะมันก็จะแห้งเร็วขึ้นประหยัดเวลาแต่ว่าเปิดไดร์เย็นต่อไปเราก็จะลงแป้งก่อนใช่ปะ
ลงแป้งฝุ่นก่อนครับ
แป้งฝุ่นเข้มใช่ปะ
สีเข้มก็ได้สีอ่อนก็ได้ครับเพราะว่ายังไงก็เป็นเพราะยังไงก็ใช้รองพื้นสีใส่สีคล้ำอยู่แล้ว
อ๋อได้หมด อืม
หลังจากนั้นค่ะ
ว่าถ้าเกิดเราจะแต่งเป็นเมอร์เนี่ยคือเราต้องใช้สีเข้มขึ้นกว่าเดิม
นะคะเอาให้เต็มที่
อ๋อมันจะไม่ไหม้เป็นรองพื้นสีเข้มๆหน่อย
ใช่ครับ
นะ
ก็คือที่ก็คือสีนี้
MTI ก็มีเหมือนกับเป็น body ใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
shading ได้ปะ shading ได้ปะ
shading ก็ได้นะ
ได้
shading
ครับ
เนอะ
ก็ได้
ครับผมก็เทใส่ถ้วยจะง่ายกว่าก็ใช้
ค่ะ
อ๋อใช้พู่กันเลย
พู่กัน
ครับก็ดีจะได้ไม่เข้า
คือ ไม่ต้องแบบว่าเนียนเลยเนอะเราไม่ได้เน้นเลยล่ะเรา
ไม่ต้องเนียนเพราะเราไม่ได้เน้นนะครับ
อ๋อง่ายที่สุดเลย
เททุกอย่างใส่ถ้วยแล้วก็
body foundation เลิศสุดไม่เปลือง
แล้วด้วยความที่เป็น body foundation เนี่ยมันจะมีความเป็นน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีแล้วเนี่ย
เออเนื้อมันก็จะดู
มันจะมีความ
ดู
ตะปุ่มตะป่ำนะ
เป็นตะปุ่มตะป่ำมี
จางใช
เออ่เออ
texture มาครับ
เหมือนเนื้อแบบ
โอ้เลิศอ่ะ
เนื้อหลุดหลุดอย่างเงี้ย
ใช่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 
เนื้อเปื่อยอะครับ
เออ
เหมือนเป็นผิวหนังเราเลยเนอะ
เออ
ไม่น่าเชื่อเลยแค่สำลีเองอ่ะดูแต่งเอฟเฟกต์เลยอ่ะ
เออดูดิหน้าเหมือนเนื้อหลุดหลุดอ่ะ
โอ้โหเลิศ
ไปแล้วก็
ต่อไปค่ะ
เลือกสีแดง
อ่า
สีแดงเพื่อทำเป็นช้ำเลือดช้ำหนอนช้ำหนอง
แดงดำ ใช้แดงดำเป็นหลักนะครับ
ใช้ gel liner ได้ไหมคะและลิปส
ลิปสติกก็ได้ก็คือถ้าเกิดไม่มี
ติกนะคะลิปสติกแท่งๆที่มี มาดูกัน เมื่อกี้ใช้แปรงไปแล้วคราวนี้แบบว่าเฉพาะที่เราก็จะใช้เหมือนฟองน้ำ
ฟองน้ำ
ที่เกลี่ยรองพื้นพู่กันก็ได้
หรือพู่กันก็ได้ครับ ครับผม
ให้อาจารย์โชว์ทั้งสองแบบเลยเอาแบบเป็นฟองน้ำนะคะขยี้ลงไปกับลิปสติกคุณเลยค่ะ
ลิปสติกพวกรูทแก้มอ่ะ
ใช่ครับ
เนาะเอาที่แดงจัดๆ
ครับผม สีแดงถ้าสีดำถ้าหาไม่ได้ก็ใช้เป็นพวกอายไลเนอร์ก็ได้นะครับ
เออ ครีมรูท อายไลเนอร์ cake liner พวก
ก็ได้
เค้กไลเนอร์ครับ
เนี้ย แต่พวกนี้ไม่อันตรายเพราะเครื่องสำอางพวกนี้ใช้กับหน้าอยู่แล้ว
ใช้กับหน้าอยู่แล้ว
ไม่อันตราย
ไอ
ต่อไปก็เป็นสีดำ
สีดำนะคะ gel liner ได้ไหมคะ
gel liner gel liner ก็ได้นะครับ
gel liner
gel liner ได้ cake liner ได้
นะคะเนี่ยนะคะออกมา จากตลับแบบนี้เลยก็คือมันจะมีความเป็นเนื้อเจลอยู่แล้วทุกครั้งที่เราใช้พู่กันจุ่มแล้วเขียนนะคะ
gel liner ก็ได้
ใช่ครับเราก็ใช้พู่กันก็ได้หรือว่าจะเป็นฟองน้ำก็ได้นะครับ
ใช้ ค่ะอันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ
อ่ะ ลองเอาฟองน้ำก่อนนะครับ
ลองฟองน้ำก่อนแล้วกัน
ฟองน้ำถ้าปกติก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้เราจะดึงให้มันมี texture ของมันนิดนึง
อ๋อนี่ไงนี่ให้อาจารย์เทียบนิดนึงนะคะนี่ค่ะเรียบๆเหมือนที่เราใช้นะคะก็
อ่าใช่
แต่ว่าดึง
ขูขาเต็มที่เลยจุ่มลงไปใน gel liner ตลับนี้เลยจ
ครับผมก็ลงร่องที่ลึกๆไว้ครับ
ุ่มลงไป แต่ไม่ต้องไปเน้นมากใช่ไหมคะมันจะได้หยักๆหรือว่า
ช่วง ก็
เขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าขูขระ
กูขานิดนึงใช่
ได้ชัดเลย
ลงตามร่อง
ครับ เป็นตามร่องๆถ้าเราอยากได้ร่องที่ลึกเราก็เน้นตรงนั้นคือสีดำสีเข้ม
ๆแค่นี้ก็ดูเลยแล้วค่ะคุณอุ๋ยค่ะ
ครับ
จริงๆแบบโอ้โหพอเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกไม่น่าเชื่อเลยนะว่าแบบทางบ้านก็ทำไปด้วยได้เนอะคือมันง่ายอ่ะง่าย
ก็ง่ายไง
กันนะครับ
เอาไว้แบบพู่กันก็จะชัดกว่า
ก็ไปตามจุด
ย้ำเข้าไปตามร่องนะครับก็คือส่วนที่ เราอยากให้
ต่อไป
สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาล
ไป สีน้ำตาล
มาย้ำเพิ่มส่วนที่เป็นขาวๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนของสำลี
พวกนี้จะเป็นพวก color liner ที่เป็นพวกอุปกรณ์เอฟเฟกต์อันนี้หาซื้อได้โดยเฉพาะที่
ค่ะ
MTI
นะคะ
ฮะหรือถ้าไม่มีก็ใช้ลิปสติกก็ได้เหมือนกันเช่นกัน
ลิปสติกหรือครีมรูท
ที่สีค่อนข้างน้ำตาลหน่อยในตลับเลยค่ะที่คุณมีอยู่โชว์หน่อยแบบนี้เลยสีอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะคะอยู่ที่เราจินตนาการ
ลิปสติก ใช้ได้เหมือนกัน
จะหาอุปกรณ์โดยเฉพาะก็ได้อุปกรณ์ มือสมัครเล่น
โอ้ยนั่น
ขโมยของภรรยาในบ้านมาแต่งก็ได้
เหมือนแผลสดเลยนะตรงนั้นน่ะ
โอ้ ดูแบบเหมือนลอกห
เนื้อมันแบบเป็นสีชมพู
นังหลุดอ่ะ เหมือนหนังหลุดแล้วแบบ
เหมือนเหมือนแผลพวกแผลไฟไหม้
จะไปทำอะไร
ก็คือเราจะลงแป้งฝุ่นนิดนึงเพราะว่า
อ่า
เพื่อ
กันมันใช่ไหมคะเติมนะคะ
ลบความมันก็แป้งฝุ่นตลับเดิมครับเลือกแล้วแต่เราเลือกใช้
ช่วยเรื่องความมันนิดนึงแล้วก็จะได้ไม่ไหลเยิ้มด้วยใช่ไหมคะก็ลงไม่ต้องเน้นเรียบร้อยเนาะปรับปากไป
ปากพอ
อ๋อนี่เป็นงานเละค่ะ no need ไม่เนียบ
ไม่เน้นครับไม่เนียบต่อไปเราก็มาที่ตานะครับ
ไม่เน้นหรอก ที่ตาอยากเห็นมากเลยว่าตาทำยัง
ตา
ก็คือใช้
ไงเจล liner
เจล liner เหมือนเดิมครับผม
มาดูกันแต่งตากัน เนื่องจากแบบของเราเนี่ยมี liner อยู่แล้วเส้นหนึ่ง ถมไปเลยเหรอคะ
ไม่พอค่ะ <laughs> อันนั้นคือเล็กไปเลย
ผมไปเลยครับ
เล็กไปเลยจริงๆอันนี้นี่คือเราถมลงไปเพื่อให้ตามันเป็นยังไงนะคะรู้สึกเหมือนโบ
ค่ะ
ตาให้กระบอกตาคือดูกว้างขึ้นครับผม
ไปเลยเหรอคะ อ๋อ สองข้างเลยด้วย โอ้โห มันดีโนน่าสนุก
ใช้สีแดงเบนนิดนึง
ค่ะสีแดงจากลิปสติกเรานี่แหละค่ะดูนะคะ
ครับผมใช้นิ้วก็ได้นะฮะ เบนขอบ
แค่นี้ก็เหมือนแล้วนะ
อ๋อรอบนอกรอบนอก
แต่ลองตาอีเมยนี่โดนอะไรอ่ะ
โดนต่อย
<laughs> โดนอะไรบ้าง
มาดูปากกันบ้างค่ะ
ปาก เป็นยังไงโดนอะไรมา
ก็ยังคงใช้สีน้ำตาล
ปากก็ ใช่ครับก็คือลิปสติกก็ได้ปกติ
มึนๆอยู่
ลิปสติกน้ำตาลเข้มนิดนึง
หรือว่า ครับ
ทาให้เกินๆออกมาก็ได้เนอะ
ได้ครับ
อันนี้ยังใช้ cotton bud นะคะมาช่วยได้ อันนี้จะช่วยให้จมูกดูลึกขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือจะดู สกปรกขึ้น
ดูสกปรกฉันว่าดูสกปรก
ต่อค่ะ
ฟัน
ฟันก็เดี๋ยวเราใช้ถ้าเกิดปกติเนี่ย
ค่ะ
ถ้าในเอฟเฟกต์จริงแล้วเขาจะมี
ก็พิมพ์
สีทาฟัน
คือทาลงไปเลย
คือทาไปเลยแต่ถ้าเกิดใครที่
บ้านๆ
บ้านๆไม่มีเลยจริงๆแล้วเนี่ย
ทำอะไรดีคะ
ก็คือใช้ดินสอ
อ๋อดินสอ
ที่เราเขียนขอบตาเนี่ยครับ
ไม่ตัดที่มัน
ให้ดูเทคนิคกันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ของจริง
ยิ้มกว้างๆ
ควันดำทำอย่างไรทิชชู่ซับเลยค่ะดูนะคะนี่ดินสอเขียนขอบตา
ก็ดินสอ
ชนิดกันน้ำ
ครับที่เป็น waterproof นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
จากนั้น
จากนั้นเราก็ paint
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ่
นี
ดูนะคะค่อยๆขีดเนื่องจากมัน
มีได้หลายวิธี
waterproof อยู่แล้วมันก็เลยกันน้ำเนาะนี่อันนี้วิธีที่หนึ่งนะคะง่ายๆแบบ
ถ้าในกองถ่ายก็จะมีอันนี้นะคะสำหรับทำฟันสีโดยเฉพาะมีสองสี
เลอะๆ ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นสีอะไรจ๊ะ
สีน้ำตาล
ตาล
น้ำตาล จะดูเคอะๆเช็ดฟันให้แห้ง
ยังเป็นหลักการเดิมนะ
เช็ดฟันให้แห้ง
มันก็จะลงเหมือนสีน้ำตาลเหมือนโคลนเลยเนาะทับไปก่อน
ทำให้สีฟันดูเคอะ
ดูเหลืองๆคือก็ทาปุ๊บมันก็จะแห้งเร็วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคืออยู่ในปากเราได้เลย เป็นอุปกรณ์เฉพาะซึ่งก็หาซื้อได้เหมือนกันไหมคะ
หาซื้อได้ครับ
หาซื้อได้
นะแต่ใน
อันนี้ก็เอาสีเติมถูกปะ ฟันจะดูแหว่งแหว่ง
เพราะคนสมัยก่อนเขาจะแบบฟันผุฟันแหว่งนะคะ
ฟันนี่นั่นโน่นแมงกินกินหมาก
ใช่
เลิศ เหมือนมาก
โอ้โห
โคงได้
เริ่มน่าสะพรึงกลัวขึ้นเรื่อยๆ
ต่อไปเราก็
เปลี่ยนชุดใส่วิกใส่เลนตาด้วยให้ดูน่ากลัวนิดนึงป่ะ
อ๋อ โอเคละ
ไปเปลี่ยนชุด
เตรียมตัวพบกับผีเม้ย น่ากลัวมากค่ะ
ก็เมื่อกี้ทำอะไรไปบ้าง
ทำอะไรไปบ้างคะอาจารย์
เมื่อ
ใส่
ขา
กี้ก็ไปใส่วิกแล้วก็
วิก
ค่ะ
ลงตัวนิดนึง
ลงผิวเนี่ย
ลงผิว
นี่นะคะดูนะ
เมื่อกี้เขาลงให้แบบว่า
เราต้องลงให้เลอะๆด้วยใช่ไหม
<laughs> ให้ดู
ลงให้เลอะๆ
คะ
มอม
นี่นะคะ
มอมๆนิดนึงครับ
ห้ามเนียน
จริงๆเขาผิวดีเขาเป็นผู้ดี
ใช
แล้วก็ติดเล็บมาบางส่วน
่ นี่หลายคน
อ่า
ทำจากอะไรรู้ไหมนี่
สงสัย หลอดชานมไข่มุก
นี่เลยนี่เลยเอามาตัด
ครับ
ตัด
ตัดก็คือใช้ เทปสองหน้าติดลงไปก่อนแล้วก็ค่อยลง
แตะหลอดอ๋
อ๋อติดเทปแล้วค่อยลงสี
สี พอลงสีเสร็จปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ ด่างๆหน่อย
แล้วก็เราจะติดเทปสองหน้าอีกชั้นหนึ่งข้าง
อยู่ข้างใน
อ๋อติด
ใน
นะคะ
เทปสองหน้า
คือส่วนนี้แหละค่ะเป็นส่วนที่จะแตะกับเล็บของเรานะแล้วดูนะคะวิธีติด
ก็ติดหมด
ง่ายที่สุด
โอ้อย่างนี้นั่นเองว่าไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะ
ครับ
นี่ถ้าจะให้แน่นทั้งหมดหรือเปล่า
ถ้าว่า ถ้าจะให้แน่นก็คือเราใช้ง่ายๆ
ค่ะ
ก็เทปพัน
กับสกอตเทปพันเหมือนกันแล้วค่อยลงสีตัด
โอ้ ง่ายจริงๆนะเป็นเมยด้วยนะลงทุนไม่กี่บาทเอง
ผมก็ไม่ได้ตัดเล็บก็ไม่ได้ตัด
ใช่ นะ น้ำก็ไม่ได้อาบ
ตายแล้วผมงอกเล็บงอก
บางคนบอกเอ๊ะพอติดแล้วงี้ว่าก็เห็นสิคะส
แล้วก็ ลงสี
ี
สีรองพื้นนี่แหละ
สีรองพื้นสีที่ลงตัวก็
ที่ยังติดอยู่ที่แปรง
ที่ลงตัวพวก
แปรงครับ
body foundation นี่แหละ
ทาทับ
ครับผมทา
วันนี้เนียน
ดูดิ
ทับไป
เลยอ่ะ คราวนี้แหละค่ะผีเมยก็จะครบเซตนี่เหลือก็มาขมุกขมัว
ครับผม
อ๋อแล้วเมื่อกี้มีใส่เลนส์ด้วย
ใส่คอนแทคเลนส์ไป
ใส่คอนแทคเลนส์
ครบเรียกว่าครบเต็มองค์เลยนะคะใครอยากจะแต่งเป็นผีเมยในวันฮาโลวีนนี่ใช้เทคนิคนี้ได้เลยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
จอ
เป็นเมย
<laughs>
อายไลเนอร์ก็ได้นะครับ
เออก็ได้
อายไลเนอร์ cake liner พวกเนี้ยแต่พวกนี้ไม่อันตรายเพราะเครื่องสำอางพวกนี้ใช้กับหน้าอยู่แล้ว
เช็ค liner ครับ ใช้กับหน้าอยู่แล้ว
ไม่อันตราย
ไอ
ต่อไปก็เป็นสีดำนะครับ
สีดำนะคะ gel liner ได้ไหมคะ
gel liner gel liner ก็ได้นะครับ
gel liner
gel liner ได้ cake liner ได้
นะคะเนี่ยนะคะออกมา จากตลับแบบนี้เลยก็คือมันจะมีความเป็นเนื้อเจลอยู่แล้วทุกครั้งที่เราใช้พู่กันจุ่มแล้วเขียนนะคะ
gel liner ก็ได้
ใช่ครับเราก็ใช้พู่กันก็ได้หรือว่าจะเป็นฟองน้ำก็ได้นะครับ
ใช้ ค่ะอันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ
อ่ะ ลองเอาฟองน้ำก่อนนะครับ
ลองฟองน้ำก่อนละกัน
ฟองน้ำถ้าปกติก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้เราจะดึงให้มันมี texture ของมันนิดนึง
อ๋อนี่ไงนี่ให้อาจารย์เทียบนิดนึงนะคะนี่ค่ะ
ใช่
เรียบๆเหมือนที่เราใช้นะคะ ก็
แต่ว่าดึง
ขูขาเต็มที่เลย จุ่มลงไปใน gel liner ตลับนี้เลยจ
ครับผมก็ลงร่องที่ลึกๆไว้ครับ
ุ่มลงบน แต่ไม่ต้องไปเน้นมากใช่ไหมคะ
ช่วง
มันจะได้หยักๆหรือว่า
ก็
เขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าขูขระ
ขูขานิดนึงใช่
ได้ชัดเลย
ลงตามร่อง
ครับ ตามร่องถ้าเราอยากได้ร่องที่ลึกเราก็เน้นตรงนั้นคือสีดำสีเข้ม
แค่นี้ก็ดูเละแล้วค่ะคุณอุ๋ยค่ะ
ครับ
จริงๆแบบโอ้โหพอเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกไม่น่าเชื่อเลยนะว่าแบบทางบ้านก็ทำไปด้วยได้เนอะคือมันง่ายอ่ะง่าย
ก็ง่ายไง
กันนะฮะ
เอาไว้แบบผู้กันก็จะชัดกว่า
ก็ไปตามจุด
ย้ำเข้าไปตามร่องนะครับก็คือส่วนที่ เราอยากให้
ต่อไป
สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาล
ไป สีน้ำตาล
มาย้ำเพิ่มส่วนที่เป็นขาวๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนของสำลี
พวกนี้จะเป็นพวก color liner ที่เป็นพวกอุปกรณ์เอฟเฟกต์อันนี้หาซื้อได้โดยเฉพาะที่
ค่ะ
MTI
นะคะราคา
หรือถ้าไม่มีก็ใช้ลิปสติกก็ได้เหมือนกันเช่นกัน
ลิปสติกหรือครีมรูท
ที่สีค่อนข้างน้ำตาลหน่อยในตลับเลยค่ะที่คุณมีอยู่โชว์หน่อยแบบนี้เลยสีอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะคะอยู่ที่เราจินตนาการ
ลิปสติก ใช้ได้เหมือนกัน
จะหาอุปกรณ์โดยเฉพาะก็ได้อุปกรณ์ มือสมัครเล่น
โอ้ยนั่น
ขโมยของภรรยาในบ้านมาแต่งก็ได้
เหมือนแผลสดเลยนะตรงนั้นน่ะ
โอ้ ดูแบบเหมือนลอกห
เนื้อแบบเป็นสีชมพู
นังหลุดอ่ะ เหมือนหนังหลุดแล้วแบบ
เหมือนเหมือนแผลพวกแผลไฟไหม้
จะไปทำอะไร
ก็คือเราจะลงแป้งฝุ่นนิดนึงเพราะว่า
อ่า
เพื่อ
กันมันใช่ไหมคะเติมนะคะ
ลบความมันก็แป้งฝุ่นตลับเดิมครับเลือกแล้วแต่เราเลือกใช้
ช่วยเรื่องความมันนิดนึงแล้วก็จะได้ไม่ไหลเยิ้มด้วยใช่ไหมคะก็ลงไม่ต้องเน้นเรียบร้อยเนาะปรับปากไป
ปาก
อ๋อนี่เป็นงานเละค่ะ โนนีดไม่เนียบ
ไม่เน้นครับไม่เนียบต่อไปเราก็มาที่ตานะครับ
ไม่เน้นหรอ ที่ตาอยากเห็นมากเลยว่าตาทำยัง
ตา
ก็คือใช้
ไงเจล liner
เจล liner เหมือนเดิมครับผม
มาดูกันแต่งตากัน เนื่องจากแบบของเราเนี่ยมี liner อยู่แล้วเส้นหนึ่ง
ไม่พอค่ะ
ถมไปเลยเหรอคะ
ผมไปเลยครับ
<laughs> อันนั้นก็
ดีมากว่าแผลเนี่ยทำยังไงเละเทะอะไรอย่างนี้
วันนั้นก็คือปกติ คือจะใช้ โฟมครับชิ้นโฟมที่เพราะว่ามันมี
ค่ะ
continue อยู่แล้ว
อ๋อต้องแผลเหมือนเดิมเดะ
ใช่
ตำแหน่งเดิมทุก
ใช่ไหมคะ
ตำแหน่ง
อย่างเท่า
แต่
ทุกอย่างเป็นเหมือน
เดิม
สำหรับแบบบ้านๆวันนี้ใช้อะไรแทนคะ
เดิมแต่สำหรับ บ้านๆก็คือจะเป็นเจลาตินแล้วก็
เจลาติน สำลีเนี่ยนะ
สำลี
สำลี
เริ่มจาก
ถึงเวลา จาก
หัวล้าน
หัวล้านก่อนนะครับ
คราวที่แล้วได้ดูไปของผู้ชาย
ที่เราตัดขาออกเราใช้ตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ของผู้ชายติดไปแล้วอันนี้ติดผู้หญิงให้ดูบ้าง
มาดู
ขอย้ำนะคะว่าถุงน่องที่ยังไม่ได้ใช้
ที่ยก
ได้ใช้นะคะ
ถ้าใช้แล้วก็ตัวใครตัวมัน
ต้องช่วยด้วยนะคะเวลา
ก็สวมเลยนะคะให้มาถึงลายผม
แบบ กับช่างต้องช่วยกันนะครับ
แบบต้องช่วยด้วยค่ะ
ค่ะ
แบบต้องรู้งานนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันส่วนที่เหลือก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวว่า
หันข้าง
มี
เดี๋ยวก็มีผม
อ๋อแล้วก็เดี๋ยว
เพราะยังมีผมต่อ
ล้อม
เอาแต่
ไป
แหลม
ว่า
ก็เป็นเจลาตินนะฮะ
หัวล้าน มาดูกัน
เจลาตินที่ผสมไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือ
เจลาตินนี่คือผสมกับน้ำอุ่น
ใช้น้ำ
อ๋อแล้วมันก็จะหนืดหนืดเยิ้มเยิ้ม
หนืดหนืดนิด
นี่นะคะช่วย
ขั้นแรกเราก็ลงทิ้งไว้ก่อนที่หน้า
เดี๋ยวดูนะคะ ใช้ผู้กันเนี่ยที่มีเนี่ยใช่ไหมคะ
ผู้กันก็ได้หรือว่าสำลี
ค่ะ
ฟองน้ำก็ได้นะครับ
ร้อน
ยังรู้สึกอยู่เหรอ
ที่เราลงไว้ก่อนเพราะว่าเราจะให้ สำลีติดกับผิวหน้านะครับ
ในขั้นตอนนี้คือเรายังไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องสีสันอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมผิวจริงๆไปก่อนเลย
ผิว ไม่ต้องเลยครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เจลาตินนะคะแปะนี่ไม่ต้องเนียนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเนียนฮะ
เน้นยุยี่
ใช่ครับผมเพราะว่าแต่งเป็นผีคือเราไม่ต้องการเนียบนะฮะ
เนาะ ค่ะ
ยิ่งเยินเท่าไหร่ยิ่งดี
อ๋อมาดูขั้นตอนต่อไปที่มือของอาจารย์นี่เลยนะคะ
แล้วก็
สำลี
สำล
สำลีนะคีรับก็ดึง
ฉีกมานิดๆพอ
ฉีกมาเป็นชิ้นนะฮะ
ค่ะนี่นะคะ
นะครับชิ้นนิดนึงแล้วจุ่มนิดนึง
แล้วก็จุ่มเลยเหรอคะ นิดนึงก่อน
เพื่อว่าให้มันมีความชื้นนิดนึงครับ
ค่ะ
แล้วก็
ก็
เติม
อ๋อ
ง่ายที่สุด
คือที่เราทาเจลาตินไว้ก่อนเพราะว่าให้มันหนืดไว้อยู่ที่หน้าแล้วครับ
ค่ะแล้วก็แปะไปเลย
แปะไปเลย
มันจะเหมือนกับว่าแทนประหนึ่งแทนเนื้อยุ่ยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ที่มันเป็นแผลเป็นอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะมีรอยเจลาตินที่เหลืออันนี้ไม่ต้องจุ่มแล้วนะคะแปะได้เลยเพราะเจลาตินมันจะค่อนข้างแห้งช้าใช่ไหมคะ
ครับผม แปะได้เลยฮะ ใช่ครับผมก็คือมันจะมีเวลาเซตตัวของมันอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
จำไว้แต่งฮาโลวีนนะฮะ
ค่ะ
ง่ายๆ
ลองดูนะคะเพราะเชื่อเลยว่าแบบจะต้องดูเหมือนแบบโอ้ช่างเอฟเฟกต์มาเองเลยเนาะ
จากนั้นเราก็จะลงเจลาตินทับอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเราจะใช้ฟองน้ำเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้
ใช้ฟองน้ำ
พู่กันอีกเนี่ย
กัน
กัน
มันจะติด
ติดสำลีแล้วเนาะอ่ะ
สำลีออกมา
อ่า
เดี๋ยวให้อาจารย์เอ็มแนะนำนิดนึงบางคนอาจจะแปะนานไปหน่อยเจลาตินเนี่ยมันแห้งแล้วเริ่มหนืดต้องทำยังไงคะ
เราใช้น้ำร้อนนะครับแช่ลงไปได้ฮะแล้ว
เอาถ้วยแช่ลงไปเนาะอย่าเติม
ใช่
อ่า
น้ำร้อน
ครับผม
อย่าเติม
นะคะ
แต่ถ้าเกิดใครไม่มีหาเจลาตินไม่ได้
ค่ะ
ใช้ไข่ขาวก็ได้นะครับ
เนาะ
ไข่ขาวเหมือนกัน
อ๋อ
คราวนี้มาดูนะคะว่าใช้ฟองน้ำแปะลง
ครับ
ดูยังไงคือทับตัวของสำลีไปอีกใช่ไหมคะ
ทับตัวสำลีของชั้น
เพื่ออะไรคะอาจารย์
เพื่อให้สำลีเนี่ย
แนบเหรอคะ
แนบกับผิวหน้าแล้วก็
อ๋อ
มันจะมี texture ของมันนะครับ
คือถ้าถ่ายหนังก็ใช้ต้นทุนสูงก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็น professional แต่อันนี้คือ
ค่ะ วันเดียว
เป็นแบบสมัครเล่นไง
ค่ะ ไข่ขาวหรือเจลาตินนะคะแล้วสำลี
เออไข่ขาวเจลาตินใช้กันได้ไข่แดง
เคลือบสำลีลงไปให้มันแบบลูบไปกับเนื้อเรานะคะ
แต่ดูแค่นี้ก็พอเห็นข่าวแล้วค่ะว่ามีความเละ
ว่า จากนี้ก็คือต้องรอแป๊บหนึ่งเพื่อให้
ก็รอ คือรอแห้งเจลาตินเซ็ตตัว
ใช้ได้นะฮะมันก็จะแห้งเร็วขึ้นประหยัดเวลาแต่ว่าเปิดไดเย็นต่อไปเราก็จะลงแป้งก่อนใช่ป่ะ
ลงแป้งฝุ่นก่อนครับ
แป้งฝุ่นเข้มใช่ป่ะ
สีเข้มก็ได้สีอ่อนก็ได้ครับเพราะว่ายังไงก็เป็นเพราะยังไงก็ใช้รองพื้นสีแสกสีคล้ำอยู่แล้ว
อ๋อได้หมด อืม
หลังจากนั้นค่ะ
ว่าถ้าเกิดเราจะแต่งเป็นเมอร์เนี่ยคือเราต้องใช้สีเข้มขึ้นกว่าเดิม
นะคะเอาให้เต็มที่
อ๋อมันจะไม่ไหม้เป็นรองพื้นสีเข้มๆหน่อย
ใช่
นะ
ก็ซึ่งที่ก็เป็นสีนี้
MTI ก็มีเหมือนกับเป็น body ใช่ไหมคะ
อ่า shading ได้ป่ะ shading ได้ป่ะ
shading ก็ได้นะ
ได้
shading
ครับ
เนาะ
ก็ได้
ครับผมก็เทใส่ ก็จะง่ายกว่าก็ใช้พู่กัน
ค่ะ
ใช้พู่กันเลย ตับก็ดีจะได้ไม่เข้า
คือไม่ต้องแบบว่าเนียนเลยเนอะเราไม่ได้เน้นเลยล่ะเรา
ไม่ต้องเนียนเพราะเราไม่ได้เน้นนะครับ
อ๋อง่ายที่สุดเลย
เททุกอย่างใส่ถ้วยแล้วก็
body foundation เลิศสุดไม่เปลือง
อ๋อ แล้วด้วยความที่เป็น body foundation นี่มันจะมีความเป็นน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนื้อเนี่ย
เออเนื้อมันก็จะดูตะปุ่มตะป่ำนะ
มันจะมีเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ใช
เออ่เออ
texture ของมันนะครับ
เหมือนเนื้อแบบ
โอ้เลิศอ่ะ
เนื้อหลุดหลุดอย่างเงี้ย
ใช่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 
เนื้อเปื่อยอะครับ
เออ
เหมือนเป็นผิวหนังเราเลยเนอะ
เออ
ไม่น่าเชื่อเลยแค่สำลีเองอ่ะดูแต่งเอฟเฟกต์เลยอ่ะ
เออดูดิหน้าเหมือนเนื้อหลุดหลุดอ่ะ
โอ้โหเลิศ
ไปแล้วก็
ต่อไปค่ะ
เลือกสีแดง
สีแดงเพื่อทำเป็น
อ่า
แดงดำ
ช้ำเลือดช้ำหนอนช้ำหนอง
ใช้แดงดำเป็นหลักนะครับ
ใช้ gel liner ได้ไหมคะและลิปส
ลิปสติกก็ได้ก็ดีถ้าเกิดไม่มี
ติกนะคะลิปสติกแท่งๆที่มี มาดูกัน เมื่อกี้ใช้แปรงไปแล้วคราวนี้แบบว่าเฉพาะที่เราก็จะใช้เหมือนฟองน้ำ
ฟองน้ำ
ที่เกลี่ยรองพื้นพู่กันก็ได้นะคะให้อาจารย์โชว์ทั้งสองแบบเลยเอาแบบเป็นฟองน้ำนะคะขยี้ลงไปกับลิปสติกคุณเลยค่ะ
หรือพู่กันก็ได้ครับ ครับผม
ลิปสติกพวกรูทแก้มอ่ะ
ใช่ครับ
เนาะเอาที่แดงจัดๆ
ครับผม สีแดงถ้าสีดำถ้าหาไม่ได้ก็ใช้เป็นพวก
เออ ครีมรูทคือเล็กไปเลยค่ะ
เล็กไปเลยจริงๆอันนี้นี่คือเราถมลงไปเพื่อให้ตามันเป็นยังไงนะคะรู้สึกเหมือนโบไปเลยเหรอ
ตาให้กระบอกตาคือดูกว้างขึ้นครับผม
อ๋อ สองข้างเลยด้วย โอ้โห มันดีเนอะน่าสนุก
ใช้สีแดงเบนนิดนึง
ค่ะสีแดงจากลิปสติกเรานี่แหละค่ะดูนะ
เออ
ครับผมใช้นิ้วก็ได้นะฮะ
คะ
เบนขอบ
แค่นี้ก็เหมือนแล้วนะ
อ๋อรอบนอกรอบนอก
แต่ลองตาอีเมอร์นี่โดนอะไรอ่ะ
โดนต่อย
<laughs> โดนอะไรบ้าง
มาดูปากกันบ้างค่ะ
ปาก เป็นยังไงโดนอะไรมา
ก็ยังคงใช้สีน้ำตาล
ปากก็ ใช่ครับก็คือลิปสติกก็ได้ปกติ
มึนๆอยู่
ลิปสติกน้ำตาลเข้มนิดนึง
อะไรเงี้ย ครับ
ทาให้เกินๆออกมาก็ได้เนอะ
ได้ครับ
อันนี้ยังใช้ cotton bud นะคะมาช่วยได้ อันนี้จะช่วยให้จมูกดูลึกขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือจะดู สกปรกขึ้น
ดูสกปรกฉันว่าดูสกปรก
ต่อค่ะ
ฟัน
ฟันก็เดี๋ยวเราใช้ถ้าเกิดปกติเนี่ย
ค่ะ
ถ้าในเอฟเฟกต์จริงแล้วเขาจะมี
ก็พิมพ์
สีทาฟัน
คือทาลงไปเลย
คือทาไปเลยแต่ถ้าเกิดใครที่
อ่า
บ้านๆ
บ้านไม่มีเลยจริงๆแล้วเนี่ย
ทำอะไรดีคะ
ก็คือใช้ดินสอ
อ๋อดินสอ
ดินสอที่เราเขียนขอบตาเนี่ยครับ
ไม่ได้ตัดที่มัน
ให้ดูเทคนิคกันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ของจริง
ยิ้มกว้างๆครับ
ฟันดำทำอย่างไรทิชชู่ซับเลยค่ะดูนะคะนี่ดินสอเขียนขอบตา
และดินสอ
ชนิดกันน้ำ
ครับที่เป็น waterproof นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
จากนั้น
จากนั้นเราก็ paint
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ่
นี
ดูนะคะค่อยๆขีดเนื่องจากมัน
มีได้หลายวิธี
waterproof อยู่แล้วมันก็เลยกันน้ำเนาะนี่อันนี้วิธีที่หนึ่งนะคะง่ายๆแบบ
ถ้าในกองถ่ายก็จะมีอันนี้นะครับสำหรับทำฟันสีโดยเฉพาะมีสองสี
เลอะๆ ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นสีอะไรจ๊ะ
สีน้ำตาล
น้ำตาล
ตาล
จะดูเคอะๆเช็ดฟันให้แห้ง
ยังเป็นหลักการเดิมนะ
เช็ดฟันให้แห้ง
มันก็จะลงเหมือนสีน้ำตาลเหมือนโคลนเลยเนาะไปก่อน
ทำให้สีฟันดูเค
ดูเหลืองๆ
อะ
คือก็ทาปุ๊บมันก็จะแห้งเร็วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคืออยู่ในปากเราได้เลย เป็นอุปกรณ์เฉพาะซึ่งก็หาซื้อได้เหมือนกันไหมคะ
หาซื้อได้ครับ
หาซื้อได้
นะแต่ใน
อันนี้ก็เอาสีเติมถูกปะ ฟันจะดูแหว่งแหว่ง
เพราะคนสมัยก่อนเขาจะแบบฟันผุฟันแหว่งนะคะ
ฟันนี่นั่นโน่นแมงกิ่นกินหมาก
ใช
เลิศ เหมือนมาก
โอ้ ย
โครงได้
เอาละค่ะห้วงเวลาแห่งความน่ากลัวกลับมาแล้วนะคะกับ Beauty Today ค่ะ อุ้ยตายละ <laughs> ผิดนะคะวันนี้ไม่ใช่ปอบหยิบแต่ว่าเป็นผีเม้ยนะคะใครที่ประทับใจบทบาทนะคะแต่วันนี้ก็อยากจะแต่งตัวแบบนี้แต่งหน้าแบบนี้ไปฮาโลวีนค่ะเป็นสวยแบบไทยๆแบบผีๆกันนะคะตอนนี้เราพร้อมแล้วคุณผู้ชมคะแอบกระซิบนิดนึงมีเทคนิคเก๋ๆมาฝากด้วยทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะพบกับอาจารย์เอ็มและแขกรับเชิญพิเศษของเราอีกหนึ่งท่านสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ให้พี่ปุ๋ยเผยดีกว่าว่าเธอผู้นี้เราคุ้นหน้านะคะให้ดูในโบชัวก่อน
แตนแตน ความเป็นมาของเธอ
<laughs>
นี่
1 2 3
คุณวรภามงคลประเสริฐ
ค่ะ
ผู้อยู่ในโบโช MTI ถ้าสามหน้านี้คือคนเดียวกัน
จริงหรือเปล่า
คนเดียวกัน
ใช้มาหลายปีแล้วไม่เลิกทีนึง
คนเดียวกัน
ยังขายได้อยู่
ให้ดู3ภาพนั่นคือเป็นภาพที่สเต็ปไหนเป็นอะไรบ้างคะ
before ค่ะ
อันนี้แก้ไข
เรื่อย
ปกติ
รูปหน้า
แก้ไขแล้วนะคะกดดูแก้ไขแล้วนะคะ
แล้วก็
อันสุดท้ายแต่งแล้วดูสวยแต่งได้สวยได้อีกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม แต่ว่าวันนี้ก็จะมาในอีกลุคหนึ่งใช่ไหมคะ
วันนี้ก็อินเทรนด์ค่ะเป็นอยากเป็นคนดัง
ใช่ไหมหลายคนก็แบบเห็นแล้วก็ประทับใจในบทบาทแต่ไม่คิดว่าถ้าเราจะแต่งเพราะว่าตอนนี้ดังจริงๆผีเม้ยแต่ถ้าจะแต่งให้เนียนให้เก๋ให้สมกับเป็นแฟนของ Beauty Today มันต้องมีเทคนิคใช่ไหมคะอาจารย์ขาว
และ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้นฉบับที่แต่งคุณชุดาภาจริงๆ
เอาจริงๆเหรอคะอ๋ออาจารย์แต่ง
ครับผม
ตัวจริงใช่ที่แต่งคุณชุดาภาจริงๆมา
เมยจริงๆด้วย นั่นวันนี้ล่ะค่ะ
ครับ
เลย
ตัวจริงเสียงจริงมาที่นี่แล้วคุณผู้ชมไม่ควรพลาดทีเดียวนะคะ
รายการเรามีแต่ของจริงนะคะ
อ๋อ
ก่อนตาย
อุปกรณ์จะต้องมีอะไรแตกต่างจากวันทั่วๆไปไหมคะ
อ๋อแน่ละค่ะเพราะว่าคงต้องต่าง
เป็นเอฟเฟกต์หน่อย
ต่างกันนิดนึงเพราะว่าวันที่เป็นเอฟเฟกต์จริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นอุปกรณ์ของเอฟเฟกต์โดยตรง
นะคะ ค่ะ ที่ทำเป็นชิ้นสำเร็จมาแล
เป็นชิ้น
เป็น้ชิ้นโฟมขึ้น
ว
แต่นี้เราทำ
มาครับ
ค่ะ
ที่บ้านเราก็มีวิธี
ถ้าเกิดเป็นทำที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีวิธีแบบว่าอ่ะของ
อ๋อ ค่ะ adapt เอา
ถูกๆ adapt เอาอะไรเงี้ย
เห็นอยู่หลายอย่างทีเดียวอย่างเช่นอะไรบ้างคะวันนี้
เช่น
เช่นจะมีเจลาตินหรือว่าเยลลี่
เจลาติน เยลลี่เยลลี่นั่นแหละ
อ๋อเจลลี่ผงๆที่ผสมน้ำเนาะ
ใช่
เป็น
ใช่
ครับ
วุ้นอะไรพวกนี้
ครับหลังจากนั้นก็ จะมีอ่ะ
ค่ะ
หลอดเนี้ย สำหรับใช้ทำเล็บ
เล็บ
ครับผมก็คือเอามาตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ท
ติ
ที่ทำจากหลอดเนี่ย
นี่ตัวอย่าง
ำนี่ทำจากหลอด
นี่นะคะวางวันนี้นิดนึง
สำเร็จรูป พ่นสีใช่ป่ะ
นี่คือเล็บเม้ยนะคะ
ใช่ครับทำจากหลอด
เล็บเมยจากหลอดหลอดดูดกาแฟนี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะ
ครับผม
เนาะ
แต่ในหนังก็จะใช้วิธี
อะคริลิก
อะคริลิกใช้
อ๋อ
ใช่ครับ
หล่อใช
ต่อเล็บจริงๆ
ใช่
่
ครับ
นี่อันนี้ถุงน่องหรือเปล่าคะ
ถุงน่องครับ
เอาหัวล้าน
ถุงน่องก็ใช้ด้วย
ทำหัวล้าน
โดนหม่อมบัวเงิน
เมื่อกี้ตรงแผลนี่แหละสงสัย